NAPHA IV
เครื่องฟอกอากาศตัวนี้นะคะ เรียกว่าคุ้มครบจบในเครื่องเดียวเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน อ้างลูกเที่ยวกลับมาอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้แม่จะมารีวิวหนึ่งใน Mommy Choice นะคะที่แม่เลือกใช้ และเป็นผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าเป็น New Normal Product ที่ทุกบ้านควรจะต้องมีณปัจจุบันเลยค่ะ นั่นก็คือเครื่องฟอกอากาศตัวนี้ค่ะ เครื่องฟอกอากาศตัวนี้นะคะเป็นของแบรนด์สบายดีแคร์ค่ะ รุ่น NAPHA IV นะคะ จะขอเล่าก่อนว่าแบรนด์สบายดีแคร์เนี่ยแม่ใช้หลายๆ Product ของเขานะคะ เนื่องจากว่าเขาเป็นแบรนด์ที่โฟกัสในเรื่องของ Personal Health Care แล้วก็ Family Hygiene Product ด้วยค่ะ อย่างเช่นพวกเครื่องผลิตโอโซนล้างผักล้างผลไม้ เครื่องตรวจวัดน้ำตาลในเลือด หน้ากากอนามัยที่กรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ หรือแม้แต่กระทั่งแผ่นแอลกอฮอล์พกพานะคะ อะไรแบบนี้เป็นต้น และหนึ่งในนั้นนะคะ ก็คือเครื่องฟอกอากาศระบบโอโซนรุ่น NAPHA IV ที่แม่ซื้อมาเนี่ยค่ะ รุ่นนี้ดียังไงนะคะ จากการที่เราเนี่ยศึกษานะคะ แล้วก็เปรียบเทียบพวกข้อมูลต่างๆแล้วนะคะ เราจะมาแชร์ในเรื่อง point ที่เราแบบตัดสินใจเลือกเครื่องนี้นะคะ ตรงที่ว่าเขามีระบบแบบ three in one คือระบบโอโซน ซึ่งสามารถขจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ เช่นพวกกลิ่นอับชื้น กลิ่นสัตว์เลี้ยงนะคะ แล้วก็ช่วยเพิ่มออกซิเจนภายในบริเวณบ้านด้วยนะคะ เพราะว่าเราเลี้ยงทั้งลูกแล้วก็น้องหมาในบริเวณเดียวกันนะคะอย่างที่สองคือระบบแผ่นกรอง HEPA ค่ะ เขากรองละเอียดถึงสี่ชั้น ก็คือสามารถที่จะกรองฝุ่นละออง แล้วก็พวกสารฟอร์มาลดีไฮด์นะคะ ที่อยู่ในสีทาบ้านแล้วก็ในเฟอร์นิเจอร์ด้วยค่ะ ตัวสุดท้ายก็คือตัวไอออนประจุลบนะคะ ที่ปล่อยออกมาแล้วก็จะช่วยดักจับพวกฝุ่นที่ลอยอยู่ในอากาศ แล้วก็ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยค่ะ เพื่อจะช่วยลดอาการภูมิแพ้ของเด็กๆ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายด้วยค่ะแถมครอบคลุมพื้นที่นะคะถึง หกสิบ ตารางเมตรเลยค่ะ เรียกว่าเพียงพอเลยสำหรับพื้นที่ที่จะใช้เวลาอยู่ด้วยกันในครอบครัวนะคะ ซึ่งแม่ก็โฟกัสตรงที่บริเวณที่เป็น playground สำหรับลูกๆนะคะ ที่ให้เขาได้นอนเล่นวิ่งเล่นหรือว่านั่งเล่นด้วยกัน และรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นที่มีแผงวงจรที่อัปเกรดใหม่ รุ่นที่ก่อนหน้านี้ไม่มีนะคะ นั่นก็คือตัวหน้าจอวัดตัวค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ เขามีการปรับการอ่านค่าฝุ่นว่ารวดเร็วแล้วก็ real time มากๆเลยค่ะมีการเพิ่มระบบโอโซนแบบ auto นะคะ ทำงานทุกๆ สิบห้า นาที เพื่อที่เขาจะได้ clean อากาศแล้วก็ขจัดกลิ่นได้ตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมั่นใจมากเลย เปิดทิ้งไว้เป็นระบบ auto ก็ได้นะคะ เขาก็จะทำงานใน process ของเขาไปเรื่อยๆ เนื่องจากว่าเขามีเซ็นเซอร์วัดคุณภาพอากาศแล้วก็ ปรับการทำงานแบบอัตโนมัติ คือแม่ๆก็จะมั่นใจได้เลยนะคะ ไม่ว่าลูกจะนอนหรือว่าจะนั่งเล่นนะคะ เราก็จะมั่นใจว่าอากาศที่เขาสร้างออกมาเนี่ยจะสะอาดและก็บริสุทธิ์อยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ เขาสามารถจะปรับแรงลมได้ถึง สาม ระดับนะคะ แล้วก็ตั้งเวลาได้นานสูงสุด แปด ชั่วโมง ที่สำคัญนะทุกคน เพราะว่าเราวางไว้แถวๆนี้ใช่ไหมคะ เด็กซนของเรานะคะ ก็จะชอบมากดเล่นนะคะ แต่เขามีชายล็อกค่ะ ที่ล็อกไว้ป้องกันไม่ให้เด็กมากดเล่นได้ด้วยนะคะ อันนี้คือเขาทำและก็คิดมาแล้วนะคะสำหรับบ้านที่มีเด็กจริงๆค่ะ หลายๆคนก็อาจจะสงสัยนะคะว่าจริงๆแล้วโอโซนเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อร่างกายเราจริงๆหรือเปล่า อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วนะคะ มันขึ้นอยู่กับวิธีการใช้งานโอโซนเนี่ยมันก็เหมือนพวกก๊าซอื่นๆนะคะ ที่ร่างกายเนี่ยไม่ได้มีความจำเป็นที่ต้องสูดดมเข้าไป เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นเลยนะคะที่เปิดโอโซนมาเพื่อที่จะสูดดม แต่การมีโอโซนในเครื่องฟอกอากาศนั้นหมายถึงว่าเจ้าโอโซนตัวนี้ค่ะจะช่วยมาดักจับพวกแบคทีเรียที่ลอยอยู่ในอากาศอ่าเพราะว่าก๊าซโอโซนเนี่ยนะคะเขาจะออกซิไดซ์เร็วหรือหมายถึงการดักจับได้เร็ว แต่ก็สลายตัวได้ง่ายด้วยค่ะ ซึ่งก๊าซโอโซนเนี่ยสามารถจะสลายตัวเป็นเป็นออกซิเจนได้ภายใน สิบถึงสิบห้า นาทีเท่านั้นเองค่ะ ก็แนะนำเลยนะคะแม่ๆในช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่มีมลภาวะมากมายทางอากาศนะคะ ไม่ว่าจะฝุ่นควันที่หนาแน่นมากเลยนะคะ ช่วงนี้วัดค่า พี เอ็ม สองจุดห้า นี่คือแบบหลักร้อยอัพตลอด แล้วช่วงนี้ก็จะเป็นแบบเริ่มเป็นช่วงรอยต่อของฤดูกาลแล้วนะคะ ก็จะมีฝนตกบ้าง มันก็อาจจะมีการนำมาซึ่งพวกเชื้อโรคไวรัสแบคทีเรียนะคะ ที่มาจากอากาศทำให้ลูกไม่สบาย หรือว่าเป็นภูมิแพ้กำเริบนะคะ เราก็เลยตัดสินใจค่ะ แล้วก็เรียกว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องเลยนะคะ ที่มีเจ้าเครื่องฟอกอากาศประสิทธิภาพดีๆตัวนี้มาเพิ่มมาไว้ในบ้านนะคะ เรียกว่าคุ้มครบจบในเครื่องเดียวเลยค่ะ ที่สำคัญคือมีรับประกันถึง สอง ปีด้วยนะคะ หาซื้อได้ง่ายๆเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเข้าไปที่หน้าเพจของเขาโดยตรงนะคะ หรือ Shopee Lazada นะคะ กดคลิกเข้าไปซื้อได้เลยค่ะ หรือง่ายกว่านั้นนะคะ ก็โทรไปหรือแอดไลน์แอดโทรไปปรึกษาก่อนก็ได้ว่าเรามีห้องขนาดเท่านี้เท่านี้ ควรจะเลือกเครื่องฟอกอากาศลักษณะประมาณไหนนะคะ ที่มันจะเหมาะสมกับแต่ละบ้านได้นะคะ เพื่อให้เครื่องฟอกอากาศเครื่องนั้นนะคะ เป็นเครื่องฟอกอากาศที่มีประสิทธิภาพและเหมาะสมที่สุดกับคุณค่ะ งั้นสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในรีวิวหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ